สรพงษ์ ชาตรีเสียชีวิตแล้ว พระเอกระดับตำนานจากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี นับเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าทั้งกับแฟนๆ และเพื่อนพ้องคนสนิทในวงการบันเทิงไทยสำหรับการสูญเสียศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพระเอกตลอดกาล สรพงษ์ ชาตรี ที่ได้จากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาทีของวันที่ สิบ มีนาคมนี้ ณ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ หลังจากเข้ารับการรักษาอาการป่วยอันเนื่องมาจากโรคมะเร็งปอด โรคมะเร็งของสรพงษ์ ชาตรีนั้นได้พบครั้งแรกเมื่อก่อนกระทั่งเจ้าตัวนั้นได้รับการรักษาภายใต้การดูแลของแพทย์และค่อยๆดีขึ้นตามลำดับจนเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่กำลังรับประทานกล้วยน้ำว้า ก็ได้เกิดอาการเป็นเหตุให้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลห้อง ไอ ซี ยู โดยด่วน และกลายเป็นข่าวใหญ่ในเวลาต่อมา ซึ่งในเวลานั้นบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลแทนสมาชิกครอบครัวว่าสรพงษ์ ชาตรีนั้นอาการปลอดภัยแล้วรวมถึงชี้แจงเพิ่มเติมในกรณีข่าวลือเกี่ยวกับโรคมะเร็งสมองด้วยว่าไม่เป็นความจริง สำหรับเส้นทางชีวิตในวงการบันเทิงของสรพงษ์ ชาตรี เริ่มต้นจากการเป็นตัวประกอบและเด็กยกของในกองถ่ายละครเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กระทั่งได้รับบทพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องมันมากับความมืด ผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม และจากนั้นเจ้าตัวนั้นก็มักจะได้รับบทในภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมแทบทุกเรื่อง ทั้งบทพระเอกพระรองไปจนถึงผู้ช่วยผู้กำกับในบางครั้ง รวมแล้วกว่า ห้าร้อย เรื่อง อีกทั้งสรพงษ์ ชาตรียังได้รับรางวัลตุ๊กตาทองครั้งแรกจากเรื่องชีวิตบัดซบและสัตว์มนุษย์ แต่ที่ทำให้เจ้าตัวนั้นได้มีชื่อเสียงโด่งดังในต่างประเทศคือเรื่องแผลเก่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยกำกับโดยเชิดทรงศรี ซึ่งนับว่าเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชื่อของสรพงษ์ ชาตรีก็ได้ถูกรับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง รางวัลอันทรงเกียรติบนเส้นทางอาชีพในฐานะนักแสดงของประเทศไทย ขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปด้วยนะคะ